โอ้โห โอ้โหต้องบอกเลยนะคะนี่มันหน้าตาคนรวยมันจะเป็นแบบนี้นี่เอง คนที่เกิดวันศุกร์ที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าในช่วงเวลานี้7วันนี้ 22-28 กรกฎาคม 2567 จะเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตประสบความสำเร็จรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ร่ำรวย โอ้โหมีเงินไหลกองมีทองไหลมานะมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีเงินไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสายเงินหาง่ายมากสัปดาห์นี้ มีโอกาสว่าอยู่ๆก็ได้เงินอยู่ๆก็ได้ทองนะหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปหรือสิ่งที่คุณพยายามมาโดยตลอดส่งผลในช่วงเวลานี้แล้ว อาจจะได้กำไรนะหรือได้ผลประโยชน์อะไรบางสิ่งบางอย่างเป็นเรื่องของการเงินการทองนะช่วงนี้ทำมาค้าขึ้นขายดิบขายดีนะค้าขายร่ำรวยทำธุรกิจต้องบอกเลยเงินไหลกองทองไหลมาเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาเงินเต็มถุงทองเต็มถังเงินเต็มบ้านนะ มีโอกาสว่าในช่วงเวลานี้ถ้าทำธุรกิจเนี่ยปังปุริเย่มากๆนะคะหรือถ้าเกิดว่าทำงานประจำมีโอกาสว่าทำรายได้เสริมนะหรือทำอาชีพเสริมอาจจะได้รายได้เสริมเพิ่มเข้ามาหรืออาจจะได้เงินพิเศษอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือได้เงินโอทงโอทิงเบี้ยขยันเงินพิเศษนะโบนัสคุณอาจจะได้ในช่วงเวลานี้เป็นไปได้เช่นเดียวกันต้องบอกเลยว่าในช่วง7วันนี้นั้นหรือสัปดาห์นี้นั้นดวงชะตาของคุณดีมีออร่าในเรื่องของเงินทองหรือว่าดวงชะตาดึงดูดทรัพย์สินเงินทองอ่ะดวงชะตามีเหมือนแม่เหล็กนะดึงดูดทรัพย์ดึงดูดสินดึงดูดเงินดึงดูดทองเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตอย่างไม่หยุดไม่หย่อนนะดวงชะตาเป็นนางกวัก กวักเงินกวักทองกวักทรัพย์กวักสินเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตของคุณ เพราะนั้นต้องบอกเลยสัปดาห์นี้หรือ7วันนี้ดวงชะตาของคุณดีจะมีเงินไหลเข้ามานะหลั่งไหลไหลมาเทมาแบบไม่ขาดสายเตรียมตัวรับเงินที่ไหลทะล้นทะลักเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตของคุณได้เลยใน7วันนี้นะเตรียมเก็บเงินเตรียมโกยเงินเตรียมโกยทองเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้มีโอกาสทางการเงินเข้ามาแบบสม่ำเสมอและตลอดเวลาเพราะฉะนั้นโกยเลยนะโกยเถอะคนดีโกยโกยโกยเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตของคุณหรือถ้าช่วงนี้จะมีคนเข้ามาก็ต้องบอกเลยว่าจะเป็นสายเปย์ ดวงชะตาของคุณจะได้รับเงินทองมากมีจะมีคนเข้ามาก็เป็นคนดีๆที่มีเงินมีทองที่จะมาเปย์เงินเปย์ทองนะหรืออุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะช่วยเหลือผลักดันคุณให้มีการเงินหรือการทองที่มั่งคั่งร่ำรวยนะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮง ใครแล้วก็นายอยู่ที่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ